สวัสดีครับพี่
คู่นี้ก็เด็ดเด็ด
เนี่ย
เดทใช่เพราะว่า
ไม่แพ้กันในเรื่อง
วันนี้เราจะแต่งงานกัน ที่ไหนคะได้ข่าวว่าอยากแต่งงานที่เดียวกับคิมเบอรี่
โอ้ย
อ๋อได้ยินด้วยครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้น้องแนะนำตัวเราเอาโอเคเดี๋ยวเราให้น้องๆแนะนำตัวกัน
เฮ้ยเมื่อกี้ครับ
ใช่น้องแนะนำตัวก่อนอ่ะนะอ่ะ
ก่อนดีกว่า
ครับผมคิมมอนโรดมครับในเรื่องเฟื่องนครนี้รับบทเป็น เฮียกอครับกรดิตครับ
สวัสดีค่ะร็อกขวัญลดาค่ะในเรื่องก็รับบทเป็นน้ำส้มค่ะ
อืม
เออ อ่าวันนี้เฮียกอกับน้ำส้มจะได้แต่งงานกันแล้วหรือเปล่านะใน อี พี Special
อ๋อจริงๆแล้วแต่งงานตั้งแต่ อี พี อี พี สิบสองแล้วครับ
สิบสอง
อ่าอ๋อใช่ใช่ใช่ขอโทษที
ใช่ครับ สวมมงสวมแหวนกันตุ้มตั้มแล้วฮะ
สอง
อ่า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 ตุ้มตามซึ่งแต่จริงๆแล้วเขาอยากแต่งงานที่เดียวกับเอ่อคิมเบอรี
อ่า คิมเบอรี่ใช่ครับผมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วผมพื้นฐานเป็นคนพระประแดงครับ
่
ถ้าแต่งงานแต่งงานทั้งทีก็ต้องเอ่อแต่งชุด
วันไหลอะไรเงี้ยเหรอ
ชุดมอญวันไหลสงกรานต์ซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งก็เสียดายว่าเราสัมภาษณ์ช้ากว่าวันสงกรานต์พระประแดงไปนิดนึงไม่งั้นก็จะเห็นผมกับเอ่อร็อกเนี่ยใส่ชุดเป็นพม่ารามัน
อือหือ ชุดมอญ
อ๋อชุดมอญขอขอโทษครับชุดมอญครับ
ชุดมอญ
อืม
ชุดมอญ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้
เล่นซาบ้าครับ
วันนี้บน Special อี พี เราจะได้แต่งกันอีกรอบไหม
แต่งอีกรอบหนึ่งไหม
ก็จะเป็นเหตุการณ์การเล่นซาบ้ากันในเรื่องนี้
มองมองหน้าน้องนิดนึง
น้องเป็นคนพูดเองนะเนี่ยก่อนหน้านี้
ใช่คือหนูเป็นคนพูดเองค่ะ
ใช่ผมก็มาเสริมต่อให้ใช่
ใช่เพราะว่าเห็นพี่คิมอะเป็นคนพระประแดงใช่ไหมคะ <laughs> คือ
เป็นพระประแดงแล้วมาหน้าขำตรงไหนครับทุกคน
เป็นคนพระประแดงคือคือพื้นพื้นเป็นมีพระประแดงเขาจะมีชุดแบบว่าพื้นเมืองของเขาผู้ชายก็มี
ครับ อืม
เป็นแบบว่าชุดแบบ เขาจะมีประกวดนางสงกรานต์เนาะเป็นหนุ่มร้อยชายแล้วก็นางสงกรานต์พระประแดงที่แบบว่าใส่เสื้อผ้าลูกไม้อะแล้วก็เป็นเสื้อมอญใช่หนู
เราเลยอยากแต่ง
อืม
ก็เลยแบบคิดไว้ว่าอยากใส่ใส่ชุดพื้นพื้นพื้นเมืองแบบนั้น
ใช่แต่หนูต้องรู้เอาไว้อย่างหนึ่งว่าพี่เป็นคนพระประแดงพี่ไม่ใช่คนมอญ <laughs> ไทยแท้เลย
<laughs>
นั่นน่ะนะ
น้องอาจจะจินตนาการไปแล้วว่าถ้าเกิดว่าคิมมอนใส่อาจจะต้องแบบ
จินตนาการไปแล้ว
เฮ้ยจริงๆผมใส่เป็นประจำครับทุกๆสงกรานต์เนี่ยสมัยตอนที่ยังเด็กๆนี่ก็เล่นซาบ้าตลอดอยู่แล้ว
ใครอินเสิร์ตรูปทันไหม
ไม่ค่อยมีหรอกครับเพราะว่าสมัยนั้นน่าจะเป็นใช้เครื่องคิดเลขถ่ายรูป
เออ
อืม นั่นเหรอครับ ประมาณนั้นประมาณนั้นฮะเอาเฟื่องนครกันดีกว่าอันนี้เราออกไปไกลมาก
เฟื่องนครค่ะเฟื่องนคร
วันนี้ความของเรา special ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวเอาพูดตรงๆเลยก็คือเรื่องราวจริงๆมันสมบูรณ์แบบไปตั้งแต่สิบสองเอ่อ อี พี สิบสองแล้วล่ะครับแต่ว่าด้วยด้วยด้วย
อืม
อี พี นี้ อี พี พิเศษเนี่ยมันเป็น อี พี ที่ค่อนข้างที่จะ service แฟนมากกว่าใครๆที่ดูมาครบ
อืม
สิบสอง ตอนแล้วเนี่ยก็อยากจะรู้เรื่องราวที่ผ่านไปหลังจากหนึ่งปีว่าทุกๆตัวละครเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
ก็จะอยู่ในโรงภาพยนตร์วันนี้ นั่นแหละครับอืมนั่นคือความพิเศษสำหรับ service แฟนที่ใครหลายๆคนอยากจะดูว่าทุกๆตัวละครเนี่ยหนึ่งปีแล้วเนี่ยเขาเกิดอะไรขึ้น
อืม
ในมุมของคู่เราเนี่ยก็จะได้เห็น part ของการที่ว่าเอ่อแต่งงานกันไปหนึ่งปีแล้วเนี่ย
เป็นยังไง
เป็นยังไงเฮียกอที่
เป็นยังไงบ้าง
อุ๊ยจะมีจุมลูกออกมาหรือเปล่า
จะมาแต่งเออ
อะไรนะฮะ
จะมีจุมลูกออกมาหรือเปล่า
มีอะไรนะครับ
จุมลูกออกมาหรือเปล่า
ลูก
อุ้ยปีหนึ่งเอาลูกแล้วเหรอครับ รวดเร็วทันใจมากเลยครับ
ปีนึงก็พอดีไงเออ
ก็ไม่แน่ครับผมใช่
จัดงานแต่งงานครบรอบหนึ่งปีอีกทีนึงไหมเป็นชุดมอญเมื่อกี้นี้
อ๋อ ถ่ายถ่ายใหม่ทันไหมฮะ
พี่ดูชอบชุดมอญมาก
พี่ดูอยากให้น้องสมหวัง
เอออยากให้น้องสมหวัง
ในสิ่งที่ปรารถนา
ก็ไม่แน่ครับ เพราะว่าอาจจะมีใช้ story ออกมาก็ได้ เพราะว่าหลายๆคนเรียกร้องคู่เรามาก เพราะว่าเหมือนจะชอบเรื่องราวของแบบว่าเอ่อสาว transgender กับกับผู้ชายที่ที่ออกไปในโลกโซเชียลติ๊กตง
อ่าฮะ
TikTok อะไรอย่างเงี้ยคนดูแล้วคนแชร์แล้วคนชอบมากอะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็ทางปรึกษากับทางค่ายซานเตอร์อยู่เหมือนกันครับว่าเอ่อมันจะดำเนินเรื่องนี้ต่อไปดีไหม เพราะว่า เอ่อมันช่วยกับการสะท้อนเรื่องของสังคมได้ดีมากๆด้วยครับในเรื่องนี้
อือฮึ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนตอนเนี้ยค่ะกฎหมายสมรสเท่าเทียมเขาก็ใช่คือยอมรับแล้วแล้วก็แล้วก็คือเรื่องของหนูกับพี่คิมเนี่ยคือก็ออกมาพอดีคือแบบอย่างที่ทุกคนได้ดูเรื่องเฟื่องนครค่ะก็รู้สึกว่า หนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยที่ทุกคนนะคะได้เห็นเรื่องความรักของ transgender กับผู้ชายคนนึงหรือว่าเพศอะไรก็ตามที่มีความรักอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการมีกฎหมายมารองรับก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเหมือนกันค่ะ
เป็นไงฮะ คู่ผมเป็นนางงามตอบดี ไม่ต้องกินแรงผมสบายมาก
แปลว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นเรื่องเรื่องแยก
เป็นเรื่องเป็นราวไหม
ของเราสองคน
อะไรนะครับ
จะเห็นเรื่องแยกของคู่เราสองคนออกมาเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเลยใช่
ซึ่ง
เอางี้ก็ต้องฝากพี่ๆสื่อทุกคนแล้วก็ฝากแฟนคลับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะครับว่าเอ่อถ้าเกิดว่าชอบคู่ของเราก็สามารถที่จะส่ง
ไหม
เอส เอ็ม เอส มาได้ที่ สี่สองหนึ่งสี่ ห้า ไม่พักไม่อะไรเลย
ฮัลโหลพี่โอ
ก็ สามารถพิมพ์พิมพ์มาได้ครับ
พิมพ์พิมพ์มาได้ค่ะ
เออแล้วก็แบบว่าพูดคุยกันได้ ถ้าเกิดว่ากระแสมันดีมากๆทะลุเปรี้ยงป้างอะไรแบบนี้เนี่ยเราว่าผู้ใหญ่ไม่ขัดศรัทธาต่อทุกคนแน่นอนครับ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่าเดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่จะแบบเสิร์ฟความจิ้นความฟินกันต่อใช่ป่ะคะ
จ้ะ
ถ้าจะขอสักเสิร์ฟความจิ้นความฟินตรงนี้สักนิดนึง ได้ไหมเป็นน้ำจิ้ม
คู่ผมเนี่ยก็คือเอ่อเป็นคู่ที่แบบว่าผ่านความรักมาหนึ่งปีแล้วในเรื่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่ความหวานความจิ้นมันจะอยู่ที่ความซื่อสัตย์แล้วก็ความรักมากกว่า
โอ้ย
เราจะมาหวานจะมาหยดย้อยเหมือนไอ้คู่เมื่อกี้เนี่ยก็คงไม่ได้
ได้ไหมลูกได้ไหมสักนิดนึงนะเสิร์ฟความหวาน
เป็นเป็นเป็นความรักแบบมินิมอลค่ะ
เออยังไงดีวะเรามองไปยังไงมินิมอลไปยังไง
มินิมอลแบบ
มินิมอลไปยังไงเออ
หนูว่าถ้าทุกคน จะพูดว่ายังไงกับมินิมอลจริงๆค่ะมินิมอลหนูว่าคือคือตอนเนี้ยทางค่ายเล็งเห็นแล้วแล้วก็แบบเหมือนกักความรักตรงนี้ไว้เพื่อที่จะเอาไปทำอีกตอนหนึ่งให้มันแบบลงลึกเราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะคะมีเราจะได้ใส่รายละเอียดเรื่องราวตรงเนี้ยให้มันแบบมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะ
อุ้ย หนูเก่งจังเลยทำไมสัมภาษณ์เก่งขนาดนี้เนี่ย
ทำไมอะ
อุ้ยประทับใจภูมิใจมาก
เราเราเป็นอะไรนะความรักแบบมินิมอลแต่ว่าแต่ว่ารักเราไม่มินิมอลใช่ไหม
มินิมอลค่ะแต่ ใช่รักเรามินิมอลค่ะแต่ถ้ารักอยากเห็นอะไรที่มันแบบ ว้าวๆมากกว่านี้ก็ต้องแบบ
คอมเมนต์มา
เหมือนที่พี่คิมบอกใช่คอมเมนต์มาค่ะ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
ทำเลยไหมครับพี่โอทำดูอยู่ไหมฮะ ทำเลยไหมครับ
เออแล้วแล้วถ้าเกิดสมมติว่าฝันที่เป็นจริงพี่โอแบบเคาะเราอยากให้ออกมาเป็นภาพแบบไหนบ้าง
ผมว่าการนำเสนอเรื่องราวของความรักของผู้ชายกับ transgender เนี่ยมันไม่ได้มีในไทยสักเท่าไหร่ แล้วเรื่องราวที่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ผมว่ามันต้องน่ารัก เราเอาเป็น mood แนวน่ารักเลย แล้วก็เป็นความรักที่ที่ที่ real แล้วก็จริง แล้วก็สะท้อนสังคมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้มันน่าจะเป็นเรื่องดีครับ
โปรดิวเซอร์
เอออันนี้คือเหมือนเหมือนแบบว่าเหมือนมีคนเขียนพล็อตบทไว้แล้วอะ
ใช่ใช
อ๋อเดี๋ยว่ เอาตังค์มาอย่างเดียวครับเดี๋ยวทำให้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวกำกับเองด้วย ล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอกครับผม
<laughs>
อ้าว stun เลยครับผมเจอหยอกหยอกเข้าไปเมื่อกี้
สำหรับอ่ะเมื่อกี้นี้ถามคู่นั้นไปแล้วความประทับใจเนาะแต่ละซีนเนี้ยมันพอดีมันมีดู
ซีนของเรา
ย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
อยากได้ ซีนประทับใจของเราสองคน
จริงๆอ่ะ คุณน้ำส้มก่อนเลยก็ได้นะ
อุ้ยข้อหนูจริงๆแล้วก็เป็นซีนตรงลานจอดรถแหละแต่หนูอ่ะหนูก็หนูก็ชอบอีกอันนึงก็คือ
อืม อืม
ขอแต่งงานเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ
อืม
อุ้ยเราชอบ moment ตรงนี้มากเลยที่แบบโดนขอแต่งงานนะคือ
อืม อืม
มันเหมือนเป็นแบบสิ่งที่หลายเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนนะชอบนะไอ้พวกเรื่องราวเซอร์ไพรส์อ่ะหรือหลายๆคนอาจจะมองว่าอุ้ยคนเรารักกันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอุ้ยมาเซอร์ไพรส์กันคือรักกันด้วยใจก็ได้แต่หนูว่าด้วยความเป็นผู้หญิงอ่ะ
อืม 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 จ้ะ อืม
คือเซอร์ไพรส์สักนิดนึงก็โอเคเพราะด้วยความแบบความรู้สึกของเราใช่มันชื่นใจแล้วก็รู้สึก
อืม
ดีอะที่ละที่หนูได้เห็นแบบ
อืม
เรื่องราวแล้วก็มุมมองตรงนี้ผ่านซีรีส์เรื่องเฟื่องนครนะคะ
ตอนที่ถ่ายทำกันเราเห็นแววตาของของล็อกเลยว่าแบบชัดเจนมากในเรื่องอารมณ์ของฉากเนี่ยครับคือล็อกรู้สึกจริงๆเลยแล้วก็รู้สึกแบบดีใจจริงๆอะไรแบบนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับไปดูกันด้วย อี พี สิบสอง ครับ
แต่เวลาเมื่อกี้น้องเราพูดก็คือแบบออกมาที่ตาเหมือนกันเนอะว่าแบบเออมันนึกถึงแล้วมันมีความสุขเนาะ
มันนึกถึง
ใช่คืออยากมีจริงๆ
happy
มีผู้ชายมาคุกเข่าขอเป็นแฟนขอแต่งงาน
ด้วย ใช่แล้วแบบ แหวนเพชรเม็ดใหญ่มากเลยอะ <laughs> ในในในซีรีส์นะคะ
อันนี้เราเผื่ออันนี้อันนี้เราเผื่อพูดชีวิตจริงแล้วนะต้องมาแบบนี้เลยใช่ไหม
ในซีรีส์อ่ะใช่ใช่มันก็เลยแบบอุ๊ยคือทุกอย่างมันเหมือนแบบ คือเราก็เป็นคนชอบจินตนาการเหมือนกันเนาะ
อ่าเหมือน
อืม
ใช่แล้วคือบังเอิญเรื่องซีรีส์ที่เราเล่นอ่ะมันแบบมันตรงกับที่ชอบคิดไว้ในหัวว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โดยสรุปแล้วก็คือล็อกไม่ได้ชอบผู้ชายคุกเข่าแต่ชอบเพชรที่ผู้ชายยื่นให้
อ่ะ
ใช่ไหม
มันก็เป็นมันก็แบบภาพรวมเป็นเป็นสุดท้ายแล้วก็ต้องแบบ
รวมๆมันฟิล
คือต่อให้เพชรเม็ดใหญ่ขนาดไหนอะแต่ถ้าเราไม่ได้รักกันไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อกันนะคือมันก็เห็นไหมคะเพชรมันก็ไม่มีความหมาย
อ่าเฮ้ยต้องคุกเข่าอีกสักรอบหนึ่งไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีเพชรนะครับ อืม
ไม่มีเพชรแต่คุกเข่าก่อนได้ไหมขอขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ถ้าคุกเข่าไปนี่ไม่เห็นแต่ผมนะเห็นแต่ล็อกแล้วนะครับเนี่ย ไปดูในซีรีส์ดีกว่าครับ
ใช่ใช่
อ่า
น่า
ค่ะ
เดี๋ยวชวนให้แฟนๆไปเก็บ moment ที่แบบว่าเราชอบกัน
รักอืม ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเนาะฝากเนาะของคู่เรายังไงแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วย
ได้เลยนะครับผมเอาอันดับแรกก็ฝากคู่เราไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไว้ข้างต้นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากเห็น side story เพิ่มเติมเนี่ยเรามีเรื่องราวให้เล่ากันอีกเยอะมากมายเลยเนาะสำหรับคู่เราและที่สำคัญครับเฟื่องนครตอนนี้เนี่ย on air ทาง YouTube ของ Star Hunter แล้ว สามารถที่ไปขยี้ความฟินเนี่ยได้ที่ YouTube ได้เลยนะครับ ดูกันอีกรอบหนึ่งเพื่อความสุขความบันเทิงครับ ส่วนใครที่ยังไม่ดูอย่าพลาดเลยครับเรื่องนี้เฟื่องนครครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็คือใน YouTube ก็ on ทุกๆวันพุธนะคะ ทุ่มหนึ่งแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูแบบ uncut นะคะก็ดูได้ที่
อือฮึ
ไอชีอี ค่ะ
แน่นอนว่า uncut ก็คือแน่นมาก
ใช่แน่นมากค่ะ คือเรื่องราวที่แบบเด็ดๆ แซ่บๆ ทุกคนต้องแบบเข้าไปดูนะคะใน ไอชีอี ค่ะ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เสร็จเนาะ
รบกวนกล้องนี้หน่อยครับสองคนเลยนะคะ
พี่สื่อมากนะคะ
ขอกล้องกลางนี้ขอกล้องกลางนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสาม
ค่ะขอต่อด้วยกล้องนี้นะคะ ขอรักแบบมินิมอลค่ะ
มินิมอล
ขอบคุณค่ะ
ชอบน้องรักจริงแบบ
กล้องนี้ค่ะ